อีกหนึ่งจังหวัดที่คึกคักไม่แพ้กันนะคะสำหรับคืนเขาดาวที่จังหวัดภูเก็ตหาดป่าตองคึกคักเลยทีเดียวค่ะต้องบอกว่าหลังจากผ่อนคลายมาตรการโควิดนะคะสามปีให้หลังต้องบอกว่าปีนี้ค่ะคึกคักมากๆสำหรับบรรยากาศเขาดาวที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำชับในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้มทุกมิติค่ะมอบเป็นความสุขแล้วก็ของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งบรรยากาศงานเขาดาวป่าตองคึกคักค่ะนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนให้ความสนใจเดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่งโดยเฉพาะที่ซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งถือเป็นการจัดงานครั้งใหญ่ในรอบสามปีหลังโควิด สิบเก้า โดยพันตำรวจเอกสุจินต์นินบดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตองค่ะได้ปล่อยแถวตำรวจทหารฝ่ายปกครองอสและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกมิติเลยค่ะและก็กำชับมาตรการดูแลความปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทะเลาะวิวาทหรือเหตุอื่นๆโดยเฉพาะซอยบางลาค่ะก็ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตลอดเวลาทั้งหัวซอยแล้วก็ท้ายซอยรวมทั้งดูแลในเรื่องของการจุดพลุดอกไม้ไฟเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานเป็นจำนวนมากตลอดจนป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบต่างๆต้องมีการตรวจค้นด้วยค่ะในเรื่องของอาวุธให้เข้มข้นพันตำรวจเอกสุจินต์นินบดีค่ะก็ได้บอกอีกว่ายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายมีความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกมิติเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนมีความสุขในช่วงปีใหม่ตามนโยบายของรัฐบาลขอขอบคุณกำลังพลตำรวจทุกนายที่ร่วมการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมาขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายมีความสุขมีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ในขณะที่บรรยากาศงานเคาท์ดาวน์ที่ป่าตองนะคะก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทย และก็ชาวต่างชาติกว่าหมื่นคนเลยค่ะ เดินทางเข้าร่วมงานกันอย่างหนาแน่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สาม ปีนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย โดยนักท่องเที่ยวค่ะ ก็ต่างทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่หัวค่ำค่ะ โดยปีนี้นะคะ ทางตลาดรัสเซียค่ะ ก็เป็นการเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ในปีหน้าค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต และในประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวรัสเซียตลอดทั้งปี ซึ่งถือได้ว่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็เป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจ ในการเดินทางไปชมความสวยงามของทะเล และสีสันยามค่ำคืนที่ป่าตอง พลิกฟื้นสถานการณ์ท่องเที่ยวให้กลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขณะที่ททท.นะคะ ก็คาดการณ์ว่าสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทเลยค่ะ